ต้มหน่อไม้จ้ะทุกคน ต้มหน่อไม้หม้อยักษ์ หม้อยักษ์เนาะ ถ้าภาษาไทยก็ได้ ภาษาลาวก็หม้อยักษ์เนาะ นี่ หม้อบักใหญ่หนึ่ง เอาไว้กินกับน้ำพริก ทุกคน กำลังเดือดอยู่เนาะ มา ปิดเลย สิเลย โอเค มาจ้าทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนเราต้มหน่อไม้แล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนเช้าเราก็มาเบิ่งฝีมือของเราเนาะจ้าทุกคน นี่หน่อไม้หน่อใหญ่บักเบ้อเริ่มเทิ่มเลยจ้าทุกคนจ้า ไหน ไปเบิ่งเมนูเฮาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้พี่น้อง แทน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  แกงเห็ดค่ะทุกคน แกงเห็ดรวมเนาะ เห็ดซื้อเอาเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นเห็ดธรรมชาติเนาะ เพราะว่าหมดยุคแล้วเนาะ <laughs> นี่เนาะ เมนูต่อไปก็คือซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ซุปหน่อไม้ของเฮา ต้มแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาซุปเอาตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ้า ใส่พริกสดนะคะทุกคน ขาดบ่ได้แจ่วปลาแดกพริกดิบจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ขาดบ่ได้นี่เลย ข้าวเหนียวเต็มกระติบบักใหญ่หนึ่งค่ะ เห็นไหมทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าเด้อ แซ่บๆ นำกัน ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะสู้ๆ เนาะ เฮาก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เฮาก็มากินข้าวค่ะ เติมพลังสักหน่อยค่ะทุกคน ไปกินข้าวกันแล้วพี่น้องเด้อ แซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มนี้สองน้ำเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ อาหารบ้านๆ มื้อนี้แซ่บหลาย ปิ้งหมู ข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง
ไม้กระทิง
ซุปหน่อไม้
ใบบีหน่อไม้ กินซุปหน่อไม้ สุดยอด ผมน้ำ
แซ่บ